รายการ Safe Safe Drive ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึงเที่ยงมีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk New Toyota Camry HEV ปรับโฉมใหม่เพิ่มออปชั่นราคาเดิม ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง Auto Story เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอกศรีวรจักรอาทิตย์นี้ ผมขอนำท่านผู้ฟังทุกท่านไปรับฟังการรายงานข่าว และกิจกรรมต่างๆในแวดวงรถโบราณ รถคลาสสิก รถเรโทร อาทิเช่น งานคาราวานชานกรุง สองพันยี่สิบสี่ ในธีมเยือนกรุงเก่า เยี่ยมเงาอดีต งานที่จัดโดยสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมในแวดวงรถคลาสสิกรถเรโทรในอนาคตอีกหลายงาน คนรักรถคลาสสิก คนรักรถเรโทรทั้งหลาย ห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ